สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว grid tie อินเวอร์เตอร์นะครับ ตัวนี้นะครับ ใช้แผง สามร้อยห้าสิบ วัตต์ หนึ่งแผงนะครับ ซื้อมาลองดูก่อน คือซื้อตามงบนะครับ ค่อยๆสะสมไป กะว่าเต็มที่คงจะสามแผงนะครับ เดี๋ยวไปดูแผงกันก่อนครับ นี่แผงนี้นะครับ แผง สามร้อยห้าสิบ วัตต์ครับ ครับ ตอนนี้แอร์ทำงานแล้วนะครับ เป็นแอร์ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู อินเวอร์เตอร์นะครับ เดี๋ยวเราจะลองเปิดแผงดูมันจะลดเท่าไหร่ครับ อินเวอร์เตอร์ทำงานนะครับ ดูว่ามันจะลดเท่าไหร่ ตอนนี้แสงให้พลังงาน สองร้อย กว่าวัตต์นะครับ ค่อยๆลดลงเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวลองปิดลองถอดอินเวอร์เตอร์ดูนะครับ สองจุดเก้า เสียบนะครับ อินเวอร์เตอร์ทำงาน ลดลงมาเหลือ สองจุดห้า สองจุดสี่ สองจุดสาม สองจุดสอง ครับ แผงเดียวนะครับ ได้ ศูนย์จุดเก้า แอมป์ ถ้าช่วงเที่ยงๆก็จะได้ประมาณ หนึ่ง แอมป์ สองร้อยยี่สิบสี่ วัตต์ ช่วงเที่ยงๆก็จะได้ประมาณ สองร้อยห้าสิบ วัตต์ ครับ ก็ลดได้นะครับ ถ้า ถ้าได้ครบสามแผงก็คงลดได้เยอะครับ ครับ ขณะนี้เวลาบ่ายโมงนะครับ กินกระแสอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด แผงผลิตได้อยู่ที่ หนึ่งแอมป์นะครับ หนึ่งจุดแปด แอมป์ถ้าคิดคำนวณจะได้เท่าไหร่นะครับ ลองกดดู หนึ่งจุดแปด คูณแรงดัน สองร้อยยี่สิบ ตอนนี้แอร์กินกระแสอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบหก แอมป์ครับ ครับ แอร์พวกนี้ สูงสุดจะกินกระแสอยู่ที่ สี่จุดแปด แอมป์ครับ ถ้าอุณหภูมิปกติ ไม่ร้อนมากก็จะกิน อยู่ที่ สาม แอมป์กว่าๆหรือประมาณ สี่ห้าร้อย แอมป์ ไอ้สี่ห้าร้อยวัตต์นะครับ ตอนนี้ใส่ไปแผงเดียวก็ลดลงมา หนึ่ง แอมป์ หนึ่ง แอมป์เท่ากับ ก็ประมาณ สองร้อย กว่าวัตต์ สองร้อยห้าสิบ สองร้อยสี่สิบ ตอนนี้อุปกรณ์ก็ยังไม่ครบนะครับ เดี๋ยวรอ สั่งมาอีกทีครับ พร้อมแผง เมื่ออุปกรณ์ครบเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกทีครับ เมื่อครบสามแผงกับพร้อมอุปกรณ์ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ อันนี้คือ ทดลองให้ดูก่อน ครับ คลิปนี้ก็คงแค่นี้ครับ ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ